สนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับคุณฟังครับกลับมาคุยกันต่อช่วงที่สามของสนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับมีคุณฟังบ่นมาเรื่องอะไรคุณนั่นคุณนันทวตี
<laughs> คุณผู้ฟังท่านหนึ่งบอกว่าเสียงพัดลมดังมาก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 ออกอากาศคุณมนตรีคุณมนตรีค่ะไม่ใช่พัดลมค่ะแอร์นะคะ
อ่า แอร์ครับ
แต่ว่าทีมงานปิดให้เรียบร้อยแล้วค่ะเงียบกริบเลยค่ะ
เราทนร้อนได้ไม่เป็นไร
ใช่เพื่อคุณผู้ฟังนะคะ <laughs> มีท่านหนึ่งบอกว่าขอบ่นหน่อยแต่ไม่ต้องออกชื่อผมนะ
อ่า
รู้สึกหมดหวังกับข้าราชการไทยทั้งที่ต่างชาติออกมายอมรับเรื่องการจ่ายเงินสินบนได้คุยกับอดีตคนขายโครงการเขาก็ยอมรับว่าเขาจ่ายจริงแต่แค่ไม่รู้ว่าจ่ายให้ใครและแบ่งกันยังไงแต่ว่าสภาไทยออกมาบอกหน้าตาเฉยว่าไม่พบข้อมูลอืมเรื่องของ
อืม อืม
ซี ซี ที วี
ครับ
นะคะ
อามาอีกเรื่องหนึ่งนะครับแหมช่วงนี้โดนัลด์ทรัมป์นี่ถูกพูดถึงทุกวันวันละหลายเวลาเลยนี่นะครับเพราะว่าแกออกมาแต่ละเรื่องแนวคิดสำคัญเนี่ยนะ
วัน
ก็
อืม
โลกก็กังวลกันเยอะ
ค่ะ
อย่างล่าสุดก่อนหน้านี้เนี่ยฮะเรื่องโลกร้อนเนี่ยโอ้โหเป็นประเด็นที่โลกเนี่ยพูดคุยกันมากในเวทีระหว่างประเทศในเวทีในประเทศในวงสิ่งแวดล้อมในวง
อืม
แม้แต่ในวงผู้นำก็พูดคุยเรื่องนี้กันเป็นประเด็นหลัก
อืม
ในหลายวาระว่าเพราะว่ามันเป็นปัญหาของคนทั้งโลกแต่ว่า
ค่ะ
โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าโลกร้อนนี่มันเป็นเรื่องโกหกโดยประเทศจีนที่จะมาทำลายเศรษฐกิจอเมริกา
จริงเหรอ
เออ
เป็นเรื่องโกหก
แล้วไม่พอเท่านั้น
เออ
ตั้งนายสกอตต์พรูอิตซึ่งเป็นผู้ที่ยืนยันมาตลอดว่าไม่เชื่อว่าเรื่องโลกร้อนมีจริง
ตายแล้ว
มารับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมของอเมริกา
ตายแล้ว
เออเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันหน่อยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันจะ มีปัญหาอย่างไรหรือไม่และโลกร้อนมันมีจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นนิยายโกหกที่ถูกแต่งขึ้นมา
เออ เหมือนที่ทรัมป์บอก
จริงๆไม่ใช่เรื่องจีนอย่างเดียวนะก็เห็นอัลกอร์นะอดีตรองประธานาธิบดีอเมริกาที่ไปรณรงค์เห็นไหม
อืม อุ้ยต่อสู้เรื่องนี้มากนะคะ
อ่า ไปพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภัคพงศ์พจนาถนะครับรองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับ สวัสดีครับอาจารย์ภัคพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณปรเมศครับ สวัสดีครับคุณนันทิยาครับ
เอาเอาเรื่องแรกก่อนตกลงเนี่ยมันเป็น
สวัสดีค่ะ
ครับผม
นิยายที่แต่งขึ้นมาหลอกชาวโลกไหมโลกร้อนเนี่ยครับอาจารย์
อ๋อคือมันไม่ใช่นิยายหรอกครับคือทุกอย่างเนี่ยนะครับ
ฮะ
เวลาเราที่ผ่านมาเราจะพิสูจน์อะไรว่ามันจริงหรือไม่จริงเราต้องมีหลักฐานใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างเช่น เอาน้ำไปต้มแล้วมันเดือด อันนี้เราเห็นว่ามันเดือดชัดเจนนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้พอเราพูดถึงประเด็นของโลกร้อน หรือว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยนะครับ
ฮะ
มันเป็นเรื่องสเกลที่มันเกิดขึ้นในระดับโลก ซึ่งมันใหญ่มากนะครับโลกเรามีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่หมื่นกว่า
ฮะ อืม
หมื่นกว่าไมล์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแล้วมันก็จะเกิดช้ามาก พอมันเกิดช้าเนี่ยไอการที่จะพิสูจน์อะไรได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ
คือเราจะฟันธงว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้ มันก็รวบรวมหลักฐานจากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์มา ซึ่งแน่นอนนะครับ
อืม
จากอย่างเช่นหน่วยงานที่เรียกว่า ไอ พี ซี ซี นะครับ Intergovernmental Panel on Climate Change เนี่ยนะครับ
ฮะ
นักวิทยาศาสตร์ทำงานร่วมกันทั้งพันกว่าคน ร่วมกันศึกษามาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็คือหลักฐานมันออกมาในแนวโน้มที่เชื่อว่า climate change หรือว่าเรื่องของ global warming เนี่ยมันเป็นจริงและมันกำลังเกิดขึ้น
ครับ
แต่คราวนี้มันก็มี นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาเป็นพวกไม่เชื่อนะครับ
อืม
และเขาก็จะพยายามหาหลักฐานมาหักล้างว่า ไอ้เนี่ยมันไม่เป็นจริงซึ่งจริงๆหลักฐานของเขาเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่านะมันก็ใช่เพียงแต่ว่ามันเป็นประเด็นหนึ่งมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของหลักฐานรวมๆใหญ่ๆเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ฮะ เขาเขา
คือจะพูดว่ายังไงส่วนตัวผมเนี่ย
เขาก็เอาอะไรมาหักล้างว่าไม่เป็นจริงครับหลักฐานที่เขายกขึ้นมาแล้วแบบอ่าเห็นชัดเจนเลยครับ
ก็อย่างเช่นนะครับสมมติเราพูดพูดกันว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า global warming ใช่ไหมครับภาษาไทย
ครับ
ค่ะ
เราเราใช้คำว่าโลกร้อนซึ่งมันฟังดูรุนแรงกว่า
อืม
อืม
และหลายๆครั้งเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างเช่นพวกนักวิทยาศาสตร์กลุ่มที่ไม่เชื่อเนี่ยนะครับ
อืม
หลักฐานที่เขายกมาก็เช่นว่า หนึ่งโลกร้อนมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
คือมันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็หายไปเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นดูจากวัฏจักรของโลกที่ผ่านมาในดีๆ
อืม ฮะ
ซึ่งที่เขาพูดมามันจริงไหมมันก็จริงแต่มันจริง
อืม
อ่า
ไม่หมด อย่างที่สองเนี่ยนะครับอันนี้เป็นสายที่เราแต่ก่อนเราใช้คำว่า global warming เขาก็บอกว่าถ้ามัน
ครับ
warming จริงเนี่ยทำไมบางปีบางประเทศถึงเย็นมากหิมะไม่เคยตกในประเทศนี้ทำไมถึงตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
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 ซึ่ง
อืม
ประเด็นก็คือไอ้คำว่าโลกร้อนหรือ global warming เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าทุกที่มันจะร้อนขึ้นใช่ไหมครับมันหมายถึงว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเนี่ยมันจะสูงขึ้นและมันจะส่งผล
อืม อืม
อืม
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งหมายความว่า
ฮะ
อ๋อค่ะ
อากาศมันจะแปรปรวนมากขึ้น
อ่า
ที่นี้มันอาจจะร้อนมากขึ้นที่นี้มันอาจจะเย็นลงก็ได้เนี่ยครับ
ฮะ
ค่ะ
อ่ะคือภาพรวมของโลกร้อนขึ้น
อันนี้ ใช่ครับอุณหภูมิเฉลี่ยของพื้นผิวโลกจะสูงขึ้นครับ
อ่า คือเอทฤษฎีโลกร้อนไม่ได้บอกว่าประเทศอเมริการ้อน
จะร้อน
ไม่ได้บอกว่าอเมริกา warming
อ๋อตอนแต่จริงๆตอนนี้ร้อนมากเลยครับเพราะว่าอย่างที่ว่านะประธานาธิบดีคนใหม่ที่ทำอเมริการ้อนไปทั้งประเทศ
อ่า เออ
ครับผม
ฮะฮะ
เออค่ะแล้วแล้วอย่างเงี้ยการการที่ในทรัมป์ในทรัมป์ออกมาประกาศแบบนี้แถมยังตั้งคนที่ไม่เชื่อเรื่องโลกร้อนมาเป็นผู้อำนวยการปกป้องสิ่งแวดล้อมเนี่ยอาจารย์มองว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในอนาคตไหมคะหรือหรือเป้าหมายของเขาจริงๆคืออะไร
มัน มันก็มีผลนะครับคือเหมือนกับถ้าเราย้อนกลับไปดูอเมริกาก็ไม่ใช่ ไม่มีประสบการณ์คือหมายความว่าไม่เคยทำเรื่องร้ายๆแบบนี้ผมก็ไม่ทราบพูดไปว่าเขาร้ายนี่จะดีหรือเปล่านะ
ฮะ ฮะ
เพียงแต่แต่สมัยแต่ก่อนนะครับตอนที่ นานาประเทศพยายามคุยกันเรื่องการจัดการการเปลี่ยนแปลงปัญหาสภาพภูมิอากาศครั้งหนึ่งสมัยที่ตอนนั้นเรามีอะไรนะพิธีสารเกียวโตใช่ไหมครับ
ไอ้เรื่อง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 กระจกอะไรใช่ไหมอาจารย์อ่า
อ่าใช่ฮะเกียวโตโปรโตคอลซึ่งตอนนั้นเมื่อสักสิบกว่าปีก่อนแล้วเราก็บอกว่าแต่ละประเทศเนี่ยเราจะตัด ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
บ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง
ครับ
อเมริกาตอนนั้นก็เป็นสมัยประธานาธิบดีบุช
อืม
ค่ะ
ก็บอกว่าประกาศไปร่วมประชุมเวทีโลกเนี่ยแหละครับแล้วก็ประกาศว่าโอเคจะร่วมมือ
อืม
แต่พอกลับไปประเทศตัวเองไปคำนวณดูดิบๆดูดูสดิบก็ดีแล้วก็บอกว่าเอ๊ะ ถ้าเราตัดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างนี้จริงมันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ
อืม
เพราะฉะนั้นอเมริกาก็ ไม่เข้าร่วมพิธีสารเกียวโตมันดื้อๆอย่างนั้นทั้งๆที่ตอน
อ
อืม
ประชุมืก็ร่วมแล้วอันนี้เหตุการณ์ซ้ำรอยเลยครับเมื่อ
ม
ฮะ
สองปีก่อนใช่ไหมปีกว่าๆที่ผ่านมาก็เป็น
อืม
เอ่อมีคอปการประชุมเนี่ยนะครับ
ฮะ
Climate Change ที่ที่ปารีส
ครับ
แล้วแต่ละประเทศก็ให้สัญญากันค่อนข้างดีอย่างท่านนายกของเราก็ให้สัญญาเหมือนกันว่าจะลด ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันว่าเราจะลดได้หรือไม่ได้
ครับ
อเมริกาก็บอกว่าจะไปมีส่วนร่วมในการช่วยจัดการเนี่ยนะลดแต่ตอนนี้ไม่แน่ละทำท่าจะถอนตัวอีกเหมือนกันนะครับจาก
อืม อืม
อืม
เนี่ยครับผู้บริหารชุดใหม่ของประเทศอเมริกาเนี่ย
ฮะ
แต่สาเหตุหลักๆมันไม่ใช่ว่าส่วนตัวนี้ส่วนตัวผมมองนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่อนะครับแต่ว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนในวงการสื่อ แล้วก็รู้ว่าจะต้องสร้างข่าวยังไงคือเขา
อ่า
อืม
ยกเหตุผลจีนนี่ทุกคนขำกลิ้งเลยนะฟังแล้ว
อ่า
ค่ะ
เฮ้ยมันพูดออกมาได้ยังไงไม่ใช่มันพูดนะท่านพูดออกมาได้ยังไง
ฮะ
อืม
แต่ว่าสาเหตุจริงๆแล้วเพราะว่ามันกระทบกระเทือนกับเศรษฐกิจของอเมริกามากกว่าถ้าเกิดอเมริกาจะประหยัดพลัง
อ่า
เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้หรือลดการใช้เพิ่มการใช้พลังงานสะอาดลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิง
อืม อืม
fossil fuel เนี่ย
ครับ
มันกระทบกับธุรกิจน้ำมันและก๊าซซึ่งเป็นธุรกิจใหญ่ของอเมริกา
อ่า
โดยเฉพาะเป็นธุรกิจที่หนุนหลังพรรคริพับลิกันซึ่งทำให้ทั้งบุชเอ่ยทั้งทรัมป์เอ่ยได้เป็นประธานาธิบดีแต่ถ้าเกิดเป็น
อ่า ครับ รัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ซึ่งเพิ่งสาบานตนไปก็อยู่ธุรกิจน้ำมันด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับแล้วก็
อ่า
อืม
คนที่ทำท่าดูดีก็โดนแซกไปอย่างเช่นรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย
ฮะ
อืม
เมื่อสักไม่กี่วันก่อนก็โดนปลดฟ้าผ่า ก็เลยไม่รู้นี่ก็ข่าวเมื่อสามวันก่อนก็อย่างบอกมานะครับ
ค่ะ
ฮะ
ที่เอ่อ
ค่ะ
อี พี เอ นะครับก็บอกว่าเอาละอาจเราอาจจะถอนตัวจากปารีสก็ทำให้
อืม
โลกทั้งโลกสั่นสะเทือนได้เหมือนกันหมายถึงโดย
อืม
อืม
เฉพาะพวกนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานในสายนี้เพราะว่า
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยอเมริกายังเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมามากที่สุดเป็นอันดับสองรองจากจีนนะครับ
อืม
ค่ะ
และถ้าเกิดไอ้คนปล่อยไม่ยอมลดแล้วและประเทศเล็กประเทศน้อยซึ่ง
ฮะ
ไม่ได้ปล่อยมากมายแต่ได้รับผลกระทบจะทำยังไงใช่ไหมครับ
ฮะ อ่า
อืมอืมอืม
ฮะ คือคือแปลว่าถ้าอเมริกาไม่เอาด้วยเนี่ยรณรงค์ไปแทบตายก็มีผลน้อยมากอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ มันก็มีผลนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ดีเท่าที่มันควรจะเป็นจริงๆอีกสองประเทศเนี่ยครับถ้าเอาจริงก็คือทั้งจีนทั้งอเมริกาเนี่ยถ้า
อ่า ฮะ
ค่ะ
ช่วยด้วยเนี่ยด้วยกันทั้งคู่เนี่ยนะครับน่าจะส่งผลดีในระยะยาวแต่ว่าตอนนี้จีนก็ค่อนข้างเกี่ยงนะอเมริกานี่เกี่ยงเต็มๆนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
จีนกับอินเดียหลายๆประเทศก็ค่อนข้างเกี่ยงกันโดยที่อ้างเหตุผลว่าที่ผ่านมาเนี่ยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาในโลกที่มันสะสมกันมาคือก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันไม่เหมือนมลพิษทางอากาศแบบที่เราเห็นในถนนในกรุงเทพเพราะนั่นปล่อยเช้าออกมาเย็นก็หาย
ครับ อืม
ใช่ไหมครับพรุ่งนี้เช้าปล่อยออกมาใหม่เย็นก็หายใหม่อันนี้เป็นยกตัวอย่างสำหรับมลพิษทางอากาศที่อายุสั้นๆแต่ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยอายุมันยาวเพราะนั้นมันก็สะสมเป็นร้อยปีนะฮะปล่อยมามันก็สะสมไปเรื่อยๆใช่ไหมครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยเราอ้างกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวการที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกหลักๆก็คือประเทศพัฒนาแล้วทั้งหลายตั้งแต่สมัยที่เขาพัฒนาประเทศตั้งแต่สมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้ประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายเนี่ยพอจะมีโอกาสได้พัฒนากับเขาบ้าง
อืม
ก็มาโดนสั่งห้ามว่าเฮ้ยห้ามปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะห้ามใช้เชื้อเพลิง
อืม
fossil fuel นะ
อืม
อืม
มันก็เป็นเหตุผลที่เขาเอามาแย้งเนี่ยครับว่า
ครับ
เออมันมันเป็นการกีดกันการพัฒนาประเทศหรือเปล่า
อ่า
อืม
หมายถึงว่าเอามาตรการทางสิ่งแวดล้อมมากีดกันการพัฒนาของประเทศที่กำลังพัฒนา
แต่จริงๆ ใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้ว <laughs> คือผมเป็นนักสิ่งแวดล้อมผมก็มองว่ามันไม่ได้เป็นการกีดกันหรอกในระยะยาวเนี่ยมันเป็นการ
ฮะ
ช่วยส่งเสริมสิ่งแวดล้อมให้มันดีขึ้นตลอดเพราะว่าถ้าเราไม่ได้มองสิ่งแวดล้อมในระดับโลกเหมือนปัญหา
อืม
climate change เนี่ยนะครับเรามองแค่สิ่งแวดล้อมระดับประเทศเนี่ย
ครับ
ประเทศพัฒนาแล้วทั้งหลายเนี่ยก็เคยผ่านยุคเลวร้ายที่สิ่งแวดล้อมประเทศของตัวเองเนี่ยจะเต็มไปด้วยมลพิษทางอากาศมลพิษทางน้ำเต็มมาก่อนทั้งอเมริกาอังกฤษญี่ปุ่นทั้งนั้นพวกนี้ประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้าสิบ ปีก่อนเนี่ยเกิดปัญหามลพิษอย่างนี้ทั้งนั้น
อืม
แล้วเขาก็จะมีมาตรการมีเทคโนโลยีมีกฎหมาย ที่เข้มงวดขึ้นมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้
ครับ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ประเทศกำลังพัฒนากำลังประสบใช่ไหมครับยังไงสิ่งแวดสิ่งปัญหาสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ประเทศกำลังพัฒนาถ้าจะก้าวสู่ความเป็นประเทศพัฒนาหรือที่พัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องก้าวผ่านนี้ให้ได้
ครับ
อืม
แต่ปัญหาก็คือไอ้ greenhouse gas หรือปัญหา climate change เรือนกระจกเรือนกระจกเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้โดยเฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่ง
อืม
ต่อให้ประเทศไทยเราหยุดปล่อยทั้งหมดเลย
ครับ
อืม
โลกร้อนมันก็ไม่หยุดเพราะมันเป็นสเกลระดับโลกนะครับ
ฮะฮะ
อืม
เพราะนั้นทุกประเทศมันก็ควรจะช่วยกัน
ครับ
ค่ะ
ครับทีนี้พอทรัมป์เขามีท่าทีแบบนี้มีนโยบายแบบนี้หนึ่งไม่เชื่อเรื่องโลกร้อนหาว่าเป็นเรื่องโกหกอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
อืม
มันจะมีผลอย่างไรต่อการผลักดันการแก้ปัญหาโลกร้อนภาวะโลกร้อนของโลกเราครับอาจารย์
ครับ อันนี้ในระดับนโยบายเนี่ยคงไม่มีผลมากนะครับเพราะว่า
อืม
อเมริกาเคยทำอย่างนี้มาแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ ประเทศอื่นๆที่เหลือตอนนั้นก็คือกลุ่มสหภาพยุโรปนะครับญี่ปุ่นนะฮะก็
อืม
ต่อให้ไม่มีอเมริกาก็ตั้งหน้าตั้งตา ขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อไป
อืม
เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ผลเนี่ยครับ
อืม
คือด้านนโยบายไม่เปลี่ยนผลที่มันเกิดขึ้นมันไม่ค่อยได้ผลเพราะว่า
ครับ
มันไม่เกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ครับ
นะสมัยก่อนเรามองว่าเฮ้ย
อืม
แล้ว พวกเราตั้งหน้าตั้งตาลดแล้วประเทศพวกนี้มันไม่ลดแล้วมันจะไปมีผลยังไงใช่ไหมครับ
อ่า
ค่ะ
ยิ่งเพิ่มเข้าไปใหญ่แล้วคนลดก็ลดไปคนเพิ่มก็เพิ่มไปเพราะฉะนั้น
อืม
คือตอนนี้อย่างสังคมสังคมของสหภาพยุโรปเอ่ยญี่ปุ่นเอ่ยเนี่ยก็คือพยายามมุ่งเน้นเรื่องของพลังงานสะอาดพลังงานทดแทน
ครับ
การประหยัดพลังงานเขาก็ทำในระดับประเทศหรือทำในภูมิภาคไปแต่ว่าในระดับโลกเนี่ยมันก็อาจช่วยได้ไม่มากภาพประเทศกำลังพัฒนาโดยเฉพาะจีนโดยเฉพาะอินเดียเนี่ยไม่เอาด้วย
อืม
แต่จีนกับอินเดียก็เกี่ยงเล็กน้อยว่าโอเคจะเอาแต่ขออีกหน่อยนะขออีกหน่อยนะอย่างเงี้ย
อืม
อ
ครับ
ขอเวลาอีกหน่อยหนึ่ง
ืมค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
หรือว่าอาจจะใช้เขาเรียกว่าอะไรนะครับประโยคภาษาที่มันฟังดูสวยหรูแต่จริงๆคือยังจะไม่ลดตอนนี้
อื
อืม
แต่ขออีกสักสิบปีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ม
อ่า
ครับซึ่ง
ค่ะ
ของไทยเราเนี่ยถือว่ากล้าหาญชาญชัยมากเพราะในสมัยเกียวโตโปรโตคอลเมื่อสมัยสิบกว่าปีก่อนจริงๆเราไม่ต้องลด แต่เราก็ประกาศในเวทีโลกว่าเราจะลด
อืม
แล้วตอนนี้นายกเราเราก็บอกคอปยี่สิบสองเมื่อปีกว่าๆที่ผ่านมาเราก็บอกว่าเฮ้ยเราจะลด ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ค่ะ
ก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศเหมือนกันเราต้องทำให้ได้ตามที่เราพูดหรือเปล่านะครับ
ค่ะค่ะเอ๊ะเอ๊ะอาจารย์บอกว่าไทยเรากล้าหาญชาญชัยมากเพราะเราเป็นแค่ประเทศเล็กๆแต่ขนาดมหาอำนาจยังบอกว่าเอาไว้ก่อนเนี่ยไอ้คำว่ากล้า
ฮะ
อืม
หาญชาญชัยเนี่ยแปลว่าเราเราเรากล้าที่เราจะจะทำอะไรคะเราถึงยอมรับกับอันนี้
ใช่เรามีกล้าที่มีจุดยืนในในเวทีโลกนะครับก็
อืม
ค่ะ
คือก็คือจริงๆเนี่ยเรา เราเป็นประเทศเล็กแต่เราปล่อยไม่น้อยนะครับเราเราเนี่ยถ้าคิดเป็นประเทศเนี่ยเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่อันดับประมาณยี่สิบกว่าของโลก
อ๋อ โอ
อืม้
ค่ะ
คือแต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
อื
ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ม
นะแต่ว่า
ค่ะ
ก็อย่างว่านะครับตอนที่เมื่อสิบกว่าปีก่อนที่เขาบอกว่าประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้องลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกแต่ประเทศกำลังพัฒนาไม่ต้องแต่ตอนนั้นไทยเราก็ประกาศจุดยืนแล้วว่าเราจะลดแต่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้นะครับตอนนี้เราก็ประกาศว่าเราจะลดแน่นอนเห็นว่าตอนนั้นคือประชุมที่เขาเรียกว่า คอป ยี่สิบเอ็ด ปารีสนะครับและ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถัดมาอีกปีหนึ่งก็ คอป ยี่สิบสอง ซึ่งเพิ่งปิดไปเนี่ยนะครับเขาก็บอ
ฮะ
ค่ะ
กว่าเราก็ไปตั้งบูธไปประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจนอย่างกฟผเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ก็ไปแสดงท่าทีชัดเจนว่าเอ้ยเราจะจัดการอะไรนะผลิตพลังงานไฟฟ้าที่สะอาดและยั่งยืนนะ
อืม
ก็
แต่
น่าสนใจว่าเขาจะทำยังไงเหมือนกันครับ
แต่แต่แต่ในทางเป็นจริงเราสามารถลดได้จริงอย่างที่เราประกาศจุดยืนเอาไว้อย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
เอออันนี้เป็นเรื่องของส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ายากนะครับแต่ว่าจากการคำนวณเป็นไปได้ครับเพราะว่าที่เรานำตัวเลขตัวนี้ไปเสนอในเวทีโลกเนี่ยเรามาจากการคำนวณการใช้พลังงานนะฮะการประหยัดพลังงานแล้วก็การที่จะนำพลังงานทดแทนเข้ามาใช้พลังงาน
อืม
ฮะ
ทดแทนที่สะอาดเข้ามาใช้เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีแนวโน้มว่าจะลดลงได้แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันยากครับดูจากเกียวโตโปรโตคอลครั้งที่แล้วที่ญี่ปุ่นก็ประกาศว่าญี่ปุ่นจะลด
ฮะ ฮะ
ห้าหรือ หกเปอร์เซ็นต์ แต่พอเมื่อจบระยะเกียวโตอภิธิสารเกียวโตผ่านไปปรากฏนอกจากลดไม่ได้ญี่ปุ่นยังปล่อยเกินอีกครับ
อืม
อืม
นั่นคือประเทศที่มีประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงานอย่างสูงแล้วเนี่ย
ฮะ
ยังทำไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเราก็คงจะต้องมาเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เอ่อประนีประนอมระหว่างการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยใช้พลังงานสะอาดกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วยิ่งตอนนี้เราบอกว่าเราจะเน้นเข้าสู่โหมด Thailand Thailand สี่จุดศูนย์ อย่างเต็มตัวเนี่ยนะครับผมก็ยังมองไม่ออกว่าแล้วไอ้ที่เราตั้งเป้าว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เราจะทำได้จริงหรือเปล่า
เอออาจารย์เราดู
ครับ
ดูจากรูปธรรมได้หรือเปล่าล่ะครับหมายถึงว่าตั้งป้ายไว้เท่านี้จะลดเท่านี้มันมีอะไรมารองรับที่จะนำไปสู่เป้าหมายตรงนี้ถ้าดูจากแผนงานโครงการอะไรต่างๆของภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยเราพอพอจะสำรวจได้ไหมครับว่ามันจะได้ไม่ได้อย่างไร
ครับผม พอจะสำรวจได้ครับก็คือจากการคำนวณนะครับ
อืม
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้นะครับคือหมายว่าอันนี้เราก็ต้องช่วยกันตั้งใจทำกันอย่างจริงจังด้วย
อืม อืม หมายถึงเป็นไปได้ที่จะตามเป้าที่นายกไปประกาศเอาไว้
ใช่ครับแต่ว่าก็คือเราคงต้องทำกันอย่างจริงจังและซีเรียสมากแต่ว่า
อ๋อ
มันก็จะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจนะโดยเฉพาะในในในระดับ
อืม
เราเขาเรียกจุลภาคในระดับเล็กๆเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
ซึ่งธุรกิจเล็กๆที่จะตั้งต้นแล้วไม่มีเทคโนโลยีสูงๆมารองรับเนี่ยนะครับมันก็จะมีต้นทุนที่สูงขึ้นใช่ไหมครับพอมันมีต้นทุนที่สูงขึ้นเนี่ย
อืม อืม
มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศได้
ครับ
เพราะอย่างเนี้ยครับตอนนี้ถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยจีนนี่ทำไม่ได้เพราะว่าพลังงานของจีนที่ใช้เนี่ยหลักๆมาจากถ่านหินซึ่งเป็นพลังงานที่ถูกแต่ไม่สะอาด
ฮะ ฮะ
แต่ถ้าเกิดจีนยกเลิกถ่านหินแล้วเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาดอย่างอื่นแทนทั้งหมดเลยนะครับ
ฮะ
จีนก็จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เยอะมาก
อืม
เพียงแต่ว่าต้นทุนมันจะสูงขึ้นมา
อืม
อ่าคือคือ
มากจนความสามารถในการแข่งขันมันอาจจะลดลงใช่ไหม
โลกจะปรบมือให้จีนแต่ว่าจีนจะแหมขาดทุนจะ
อาจจะขายของไม่ออกแล้วนะครับใช่ครับ
ขายของไม่ออก <laughs> ครับผม
ไทยเราก็เจออยู่สภาพเดียวกันเหมือนกันครับว่าเราจะ
ฮะ ฮะฮะ
สินค้าที่ราคาสูงขึ้นของเรามันจะขายได้ยังไงนะ
อืม ครับ
ครับผม
เอาละครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณปรเมศครับขอบคุณมากครับคุณนันทิยาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภัคพงศ์พจนาถนะคะรองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าค่ะ
สวัสดีครับ
อืมคือเราไม่ได้นับไอ้เรื่องต้นทุนสิ่งแวดล้อมมาเป็นต้นทุนทางธุรกิจนานมากแล้ว
อืมอืม
นี่พอจะมานับทีนี่แหมที่ผ่านมามันแข่งกันด้วยราคาที่ถูกอ่ะมันก็ก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจกันอยู่ว่าเออแล้วมันจะไปอะไรยังไงนี่นะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
สนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่ง